กรมชลประทาน โครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่หก กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เกษตรพอเพียงตามแนวพระราชดำริโดยอาจารย์โชติวิทย์ โวหารเดชวรนันท์ การทำนาหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็จะเป็นการปลูกต้นพืชตระกูลถั่ว เพื่อเป็นพืชคลุมดินเพื่อนำมาทำเป็นปุ๋ยพืชสด การปลูกพืชตระกูลถั่วคลุมดินจะทำให้มีธาตุอาหารสูงในดิน ในขณะที่พืชตระกูลถั่วหรือ พืชที่เรานำมาปลูกเพื่อคลุมดินนั้นเราจะทำการ ไถกบก็ต่อเมื่อให้พืชตระกูลถั่วนั้นออกดอก เมื่อทำการไถกบแล้วให้นำน้ำหมักจุลินทรีย์มาทำการฉีดรด เพื่อให้จุลินทรีย์ช่วยย่อยสลายตอซัง จุลินทรีย์ที่เรานำมาฉีดนี้จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายสิ่งที่มีชีวิตเป็นไปที่เป็นประโยชน์ต่อพืชในแปลงนาหรือในแปลงเกษตรของเรา สำหรับการคัดเมล็ดพันธุ์ พืชเราจะทำการคัดเมล็ดพันธุ์พืชด้วยน้ำเกลือ โดยใช้เกลือลงไปคนในน้ำแล้วใช้ไข่ในการทดสอบถ้าไข่ลอยตัวขึ้นมาเห็นก้นไข่พอดีถือว่าน้ำเกลือพอดี เมื่อเราได้เมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์แล้วก็ทำการเตรียมดินในการ ตกกล้า หลังจากที่เราไถปั่นดินแล้วให้ปูด้วยด่างเขียวสำหรับหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปในด่างเขียว จะเป็นการประหยัด อีกวิธีหนึ่ง การปูด่างเขียวเสร็จแล้วให้ใช้ไม้ กดด่างเขียวลงไปหรือทำการมอบ ก็คือกดให้ด่างเขียวลงไปในดิน จะได้เป็นการไม่ทำให้ด่างเขียวลอยเหนือน้ำหรือเหนือดินเพราะรากของต้นกล้าก็จะได้หยั่งลึกลงไปในดินได้ ในการตกกล้า เกษตรอินทรีย์เราจะใช้เมล็ดพันธุ์เพียงแค่สามกิโลกรัมต่อไร่เท่านั้นจะเป็นการประหยัดเมล็ดพันธุ์และลดต้นทุนในการทำนา วันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับอันนี้เป็นการตกกล้าแบบนวัตกรรมใหม่ ในการประหยัดในการทำนานะครับโดยไม่ต้องไปจ้างคนถอนกล้า ก็คือบอกว่าเราตีดินเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาด่างเขียวนะครับผ้าด่างเขียวตัวนี้นะครับ ปูนะครับ ปูเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็ ให้ด่างเขียวจมอยู่ในในโคลนตม แล้วเราก็เอาข้าวที่เราพร้อมที่จะตกกล้านะครับเมื่อวานลงไปใน ตาข่ายเขียวนะครับ หว่านลงไปเลยครับเหมือนที่เราตกกล้านี่แหละครับ หว่านให้เหมือนตกกล้านะครับ มันจะประหยัดประหยัดตอนไหนครับ ประหยัดตอนที่เราจะถอนกล้าไปปลูกครับ ตกกล้าตัวนี้เราจะใช้อายุอยู่ สิบห้า วันนะครับ ในการ ถอนกล้าไปดำ ครับแล้วคอยติดตามชม คลิปสองนะครับ หลังจากที่เราตกกล้าแล้วจะเป็นช่วงที่เราจะมาถอนกล้าและจะทำให้ดูนะครับ สวัสดีครับ
แปลงที่เขียวๆที่เราเห็นนั่นก็คือ ต้นกล้าที่เราหว่านลงไปในบนด่างเขียวสำหรับแปลงที่อยู่ด้านขวามือที่เราเห็นนี้เราจะทำการตกกล้าด้วยถาด การตกกล้าด้วยถาดนี้ก็คือจะเป็นการทำนาสามารถทำนาได้ ห้าไร่ต่อคนต่อวันเป็นการประหยัดแรงงานประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องไปจ้างคนงานสามารถทำนาเองได้ ต้นกล้านี้อายุครบแล้วนะครับสิบห้าวันพร้อมที่จะนำไปดำได้สำหรับกล้าตัวนี้เราจะเป็นการ ดำนาเพื่อที่จะเก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์นะครับ ทำการถอนกล้าบนด่างเขียวนะครับลดต้นทุนโดยไม่ต้องจ้างคนถอนกล้า เราเลือก เวลาได้ว่าเราจะดำนาได้เวลาไหนนะครับ รากของกล้าก็จะ ยาวสมบูรณ์แข็งแรงไม่สั้น พร้อมที่จะทำ ในการหยั่งรากลึกลงไปเพื่อที่จะหาอาหารมาเลี้ยงลำต้นนะครับ ก็จะทำให้ ต้นข้าวของเราแตกกอได้ดี กล้าไม่บอบช้ำ เมื่อกล้าไม่บอบช้ำก็ไม่สิ้นเปลืองในการซื้อปุ๋ย มาบำรุงต้นกล้าจะสังเกตว่าการหว่านเมล็ดพันธุ์ทำให้รากต้นกล้าแข็งแรงมากครับ สาเหตุที่ต้องใช้อายุแค่สิบห้าวันเพราะในระยะนี้ต้นกล้าจะแตกกอได้ดี รากของต้นกล้าแข็งแรงยาวไม่ขาดนะครับจะทำให้ต้นกล้าหาอาหารเก่ง เมื่อถอนกล้าขึ้นมาแล้วก็ให้นำมาวางไว้ในถาดถาดเราก็จะไปวางในจุดๆที่เราจะทำการปักดำ ไม่ต้องตัดครับ
โอเคยังสวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ครับ วันนี้เป็นคลิปที่สองที่เราจะถอนกล้านะครับ ถอนกล้านะครับ ที่เราตกกล้าไว้คลิปที่หนึ่งทีนี้การถอนกล้านะครับมันจะเป็นการประหยัดไม่ต้องไปจ้างคนถอนกล้านะครับนี่ครับ เรามาถึงเวลาที่จะถอนกล้านะครับเราจะดำวันนี้นะครับเราก็ถอนกล้ากันง่ายๆอย่างนี้นะครับค่อยๆดึงขึ้นมาปั๊บเห็นไหมครับ ครับเนี่ยดึงขึ้นมาง่ายๆ นะครับรากกล้าก็จะไม่ขาดไม่ช้ำนะครับ รากกล้าไม่ขาดไม่ช้ำ อ่าเราเราจะค่อยๆดึงขึ้นมาดึงขึ้นมานะครับ ดึงดึงขึ้นมาครับอ่าวางไว้ก่อนนะครับทีนี้ ทีนี้เราก็เอากระจาดมา เวลาเอาต้นกล้าออกมาจาก ด่างเขียวที่เราทำคลิปไปที่หนึ่งแล้วนะครับ งานง่าย ๆนะครับ กล้าไม่ช้ำ กล้าไม่ช้ำนะครับพอกล้าไม่ช้ำเวลาเราไปดำนาแล้วเสร็จ ดำต้นกล้าเสร็จแล้วครับกล้าก็จะไม่เหลืองนะครับ นี่ครับ ครับ
ต่อเลยครับ
หลังจากที่เราถอนมาปั๊บสังเกตดูรากข้าวครับรากก้าวข้าวนี่ไม่ขาดนะครับพอรากข้าวไม่ขาดปั๊บ ข้าวก็จะไม่ช้ำพอไม่ไม่ช้ำปั๊บเราไปดำนาเสร็จปั๊บ กล้าก็จะไม่เหลืองครับข้าวก็จะตั้งตัวได้ดีครับผม
เป็นการตกกล้าลงบนถาด นะครับเพื่อที่จะนำไปดำ แต่เราเราไม่เรียกว่าดำเราเรียกว่านาซัดนะครับสามารถทำคนเดียวได้ห้าไร่ต่อวันนะครับเป็นการประหยัดแรงงาน นี่ครับเพื่อที่เราตกกล้าบนถาดเราก็จะ ใช้ถาดห้าสิบถาดต่อ หนึ่งไร่นะครับเป็นการลดต้นทุนในการทำนาอย่างประหยัดต่อสู้ภาวะค่าแรงที่สูง เมื่อเรากดถาดลงไปในดินให้ดินเข้ามาในถาดแค่ครึ่งหลุมแล้วก็หว่าน เมล็ดพันธุ์ลงไปนะครับอาจจะลงไปในหลุมละ เม็ดหรือสองเม็ดหรือสามเม็ดก็ไม่เป็นไร
นี่เป็นการสาธิตที่ในการตกกล้าในถาดนะครับ เวลาเราจะไปดำนะครับ หลังจากที่เราตกกล้าในถาดเสร็จปั๊บเราก็มาถอนกล้า ดึงยกถาดไปเลยนะครับ แล้วก็ไปวางที่ ตามมาครับ ตามมาครับ เราก็มาวางที่คันนานะครับ วางไว้บนคันนานะครับ พอเราปั่นดินเสร็จแล้วนะครับ เวลาเราจะ เราจะดำนานะครับง่ายๆครับ ไม่ต้องไปก้มให้มันเมื่อยหลังนะครับ อย่างนี้แหละครับ แล้วเราก็ถอนต้นกล้าขึ้นมาครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จับซัดลงไปเลย นะครับ จับซัดลงไปเลยครับ นี่คือนาซัดนะครับ เรากะกะระยะได้นะครับ ว่าให้มันห่าง ห่างมากห่างน้อยแค่ไหนนะครับ ไม่ ไม่เอวนะครับ นี่ครับง่ายดีครับถ่ายลงมาที่ต้นกล้าเลยนะครับ ให้เห็นว่าต้นกล้านะครับ มันยังตั้งอยู่นะครับ ต้นกล้าไม่ล้มนะครับ เรากะระยะได้นะครับ สบายสบาย นี่เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ
สำหรับระยะห่างของการปักดำ ต้นกล้านะครับเราจะให้ห่างกัน สามสิบเซนนะครับ ชาวนาที่เห็นในการ ลงแขกในการปักดำนานะครับก็คือเป็นเกษตรกรที่สนใจที่จะ มาเรียนรู้การทำนาอินทรีย์นะครับ เราก็จะสอนให้ ก็จะเป็นการลงแขกซึ่งกันและกันนะครับเราจะปักดำแค่ต้นเดียว ระยะห่างสามสิบเซน มันจะทำให้ต้นกล้าแตกกอได้ดีนะครับหลังจากปักดำไปแล้วจะมองเห็นต้นกล้า เรียงแถวอย่างสวยงามเพราะว่าเราได้ ใช้ เชือกขึงระยะนะครับ ทีนี้พอเมื่อต้นกล้าแตกกอแล้วเราจะได้รู้ว่าต้นกล้าไหน กอไหนที่สมบูรณ์แข็งแรงแตกกอดีกว่าแสดงว่าต้นกล้า ข้าวกอนั้นเหมาะที่จะ เป็นเม็ดพันธุ์หรือเป็นข้าวพันธุ์สำหรับแปลงนา นั้นๆนะครับ อันนี้ต้นกล้า ที่เราปักดำไปแล้วหนึ่งอาทิตย์นะครับ นี่เป็นผลผลิตจากการปักดำต้นเดียวนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าข้าวแตกกอได้ดี นับได้แล้ว อย่างต่ำสุดก็คือสามสิบต้นต่อกอนะครับ สูงสุดแปดสิบต้นต่อกอครับ ต้นกล้าต้นเดียวสามารถแตกกอได้ดีมีผลมาจากการฉีดน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ วิธีการทำจุลินทรีย์จาวปลวกครับ เราก็จะสังเกตดูว่าที่ไหนมีจอมปลวกนะครับตรงนั้นจะมีความชื้นปลวกจะชอบนะครับเราก็ไปขุดหา จาวปลวกมานะครับ นำจาวปลวกนั้นมาทำให้เกิดประโยชน์ต่อพื้นที่ของเรา เราไม่ต้องไปจัดซื้อหาจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับการทำจุลินทรีย์จาวปลวกก็คือได้จุลินทรีย์ได้จาวปลวกมาแล้วเราก็มาหุงข้าวแบบแข็งนะครับเมื่อข้าวสุกแล้วเราก็ปล่อยให้ทิ้งให้เย็นนะครับแล้วไม่ต้องเปิดฝานำข้าวที่ได้มานะครับมาคลี่ออกนะครับให้ ไม่จับตัวกันแล้วก็มาคลุกใส่กับจาวปลวกที่เราได้มานะครับเมื่อคลุกเข้ากันดีแล้วเราก็มาเทให้เติมน้ำลงไปเกือบเต็ม เว้นห่างจากปากถังหนึ่งฝ่ามือปิดไว้เจ็ดวัน เมื่อผ่านไปเจ็ดวันแล้วก็มาเปิดดูถ้าหากว่ามีกลิ่นเปรี้ยวๆเหมือนกลิ่นข้าวหมากให้นำน้ำจุลินทรีย์จาวปลวกนั้นไปใช้ได้